เอายาย ทำไรอ่ะ
อ๋อ ยายกำลังกินขี้ไคลพระบิดาอยู่ กินแล้วมันขึงขังอะ
ลินลีลาหาสมสวนมอน พอบรรเทาเดือดฮ้อน ขิงเจ้าให้เลาหาย สาวเอาได้ ผู้สีไม่มาสวม นางกะพวมแอนกาย ปายลงจากปอเช
เอ้า ยาย ยายทำอะไรอยู่อะ
ยายกำลังกินขี้พระบิดาอยู่ กินแล้วรักษาโรคด้วยนะ
เอ้า ผมคือได้ยินข่าวว่าพระบิดาถูกจับเนี่ย
ฮะ จริงเหรอ
แสบดากวะ
นี่มันขี้ไผวะ
อ๋อ ขี้ผมนี่แหละยาย